สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญอาร์มหลวงพ่อแดงหลังหลวงพ่อเจริญออกปีพ.ศ. 2514 เป็นเนื้อเงินมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับติดขอบด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญนะครับติดขอบลวดด้านในนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตาท่านนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนนะครับผมเป็นเส้น2เส้นนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับเส้นลวดบริเวณจีวรนะครับผมบนพื้นเส้นลวดบริเวณจีวรเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับผมเห็นไหมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นโดดเด่นขึ้นมานะครับบนเส้นลวดพื้นจีวรนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณใบหูท่านนะครับมุมฝั่งซ้ายมือเรานะจะมีขีดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับคมชัดนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมใบหูท่านนะครับมุมฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมจะมีขีดนะครับขึ้นมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณใต้ตาท่านนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดยาวนะครับโค้งนะครับผมคมชัดนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับใต้ตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับโค้งยาวนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะของรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในนะครับเขาก็จะตึงมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นนะครับใส่ฝนตรงนะครับผมลักษณะใส่ฝนตรงลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบนะครับผมด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนนะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมล่างนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยนะครับผมจะมีเส้นขนแมวเยอะๆเลยนะครับผมถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานะแล้วเส้นลวดนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับแล้วบนพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีรอยเหนอะๆนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าถึง 200,000 เลยนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมก็ราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงพื้นบริเวณใบหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงพื้นนะครับสังกติเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเส้นลวดเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับ พื้นนะครับตรงกลางมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมอักขระกติกตัวคอควายนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมตั้งแต่อักขระตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปติดบริเวณตัวคอควายนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนหนาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงคางท่านนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีด3ขีดนะครับผมคมนูนขึ้นมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงคางท่านนะครับมุมฝั่งซ้ายมือผมนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับ3ขีดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับลำตัวองค์พระมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนโดดเด่นขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับโดดเด่นคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับเฉียงลาดลงมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับนูนนะครับผมลาดลงมานะครับผมเป็นขีดเนี่ยยื่นออกมานะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์ของผมนะครับที่ผมดูนะอาจจะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะอาจจะมีขีดนะครับลงมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดนะครับขึ้นไปนะครับยาวกว่านะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับใบหูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับผมที่ผมบอกนะด้านล่างเนี่ยจะมีขีดนะครับลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะและด้านบนเนี่ยนะครับผมเห็นไหมจะมีขีดนะครับยาวขึ้นไปนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งซ้ายลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านหลังเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีผืนๆเล็กน้อยนะแล้วขอบเนี่ยด้านนอกนะครับผมจะเป็นขอบเรียบแบนนะครับผมแบนกว่าด้านหน้าอีกนะครับด้านหน้าเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาอีกนะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาของผมนะครับผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวานะ ถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยหลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าจะไม่แพงมากนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่าน บริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยบริเวณตรงพื้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะมีผื่นๆนะครับผมลักษณะนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้เลยนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของด้านข้างเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะลักษณะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมมุมเฉียงนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะ ลักษณะของตูดเหรียญเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาด้านข้างนะครับผมให้ความสำคัญนะครับผมต้องจดจำให้แม่นเลยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นนะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับก็เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ